ขอโทษนะโซลีพอดีทำเวรอยู่อะก็เลยช้า
โอ้ยไม่เป็นไร นี่ฉันไม่เลยจะอวด
อะไรอะ
มันเต้
อุ้ย สวยอะอุ้ยซื้อมาเท่าไหร่อะ
โอ้ไม่แพงหรอกแกของมือสองอะ
เอ้าซื้อโทรศัพท์ทั้งทีทำไมไม่ซื้อมือหนึ่งไปเลยอะ
แหมบ้านฉันก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นไหม
แต่ก็ยังดีกว่าบ้านฉันบ้าฉันเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยยังไม่มีสิทธิ์จะพกเลย
เออแม่แกก็แปลกทำไมคนอื่นเขาพกกันเยอะแยะวะทำไมแกไม่พก
อุ้ยแก โทรศัพท์เลอะอะ
ทำไงดีอะ ซื้อใหม่ดีไหม
แล้วเครื่องนี้ทำไงอะแก
หุยเขาทำไมถึงใช้ไม่เป็นล่ะ
เอาแก ก็เขาบอกว่าคนที่มีแม่แก่อะ จะไม่ค่อยปกตินะ
เฮ้ยคือแกพูดถึงใครอะ
อย่ามีเรื่องเลย
โอ๊ยอะไรของแกนักหนาเนี่ย แกจะเป็นคนดีในตอนนี้
ช่างเขา ฉันอาจจะเป็นอย่างที่พวกเขาพูดจริงๆก็ได้
เป็นคนดีแบบนี้ไงถึงได้ทุนเรียนฟรี
อุ้ยแกไม่ใช่เขาให้ทุนเพราะบ้านจน
อุ๊ยบ้านจนเหรอ อุ๊ยแก เจอคนจน
อย่าละ ของที่คุณแม่ให้หนูเตรียมเนี่ยครบหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
จริงค่ะคุณแม่
ข้าวหอม confirm เลยค่ะ
แกอย่ามาชิงดีชิงเด่นอยู่นี่นะฉันเป็นคนเตรียมของให้คุณแม่
แกไม่เคยทำฉันทำอยู่คนเดียว
ฉันสิเป็นคนทำ
ฉันทำ
ฉัน
โอ๊ยพวกแกจะอะไรกันนักหนาเนี่ยฉันเป็นคนเตรียมต่างหากล่ะ
แกไม่เคยทำฉันทำคนเดียวป้าฉันเป็นคนทำฉันทำคนเดียว
ฉันเป็นคนทำ
หยุดพวกแกหยุด ใครจะทำฉันไม่สนใจแต่ถ้ามันพร้อมอ่ะ ฉันก็โอเค
โอเคค่ะคุณแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเหม็นสาบคนจนอ่ะ
แกทำไมฉันไม่เห็นเนเน่เลยอ่ะ มันเป็นแบบของมันอ่ะ
อย่างนี้ละมันอะมาหาย
แต่นี่ของป่นมาเลยนะเว้ย โอ้เหอะเดี๋ยวมันก็คงมาละมั้ง แกโจทย์แกมาว่ะ
เฮ้ย นี่แกขัดขาเพื่อนฉันทำไมอ่ะ
ใครขัดขาอะไร เดินไม่ดูเองอย่ามาว่าคนอื่นลอยๆนะ
นี่ ฉันไปทำอะไรพวกเธอนักหนาถึงได้คอยแกล้งกันขนาดเนี้ย
โอ้ใครมันจะไปกล้าแกล้งนางฟ้านางสวรรค์ลูกแม่ค้าขายลอตเตอรี่แก่ๆแบบนี้ล่ะ
ไม่ได้แก่ธรรมดาด้วยนะดูปากไม่ลืมนะคะแบบว่าแก่แก่อะ
ปากมากว่ะ
ทำไม
มาดิก็มาดิเนี่ยดูดิ เก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าเหอะดูแม่จะลอยแล้วลูกแค่10 กว่าขวบเอง
ว่างก็อย่าลืมพาแม่ไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้วยนะก่อนที่จะ อุ๊ย สักก่อนอะ
นี่ แม่ฉันไปทำอะไรพวกเธอนักหนา ถึงแม่ฉันจะขายลอตเตอรี่อะ แต่มันก็เป็นอาชีพสุจริต ไม่ได้ไปลักขโมยใคร แล้วแม่เขาก็ทำทุกอย่าง เพราะว่าแม่เขารักฉัน แล้วฉันก็รักแม่ ถ้าเธอรักแม่เธอเหมือนกันอะเธอก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกฉันนะ เลิกล้อแม่ฉันได้แล้ว
อ๋อ หรือว่าที่พวกแกชอบแกล้งเพื่อนฉันนักอะ เพราะว่าพวกแกอิจฉาใช่ไหมอิจฉาเพื่อนฉันใช่ไหม โดนัทอะมันเก่งกว่าใช่ไหมมันเก่งกว่าทุกเรื่องมันฉลาด ทำข้อสอบได้คะแนนดีครูก็รักเพื่อนก็ชอบไม่เหมือนพวกแกสองตัว
เฮ้ย
ทำไมไอหมาหัวเน่าทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคน ตามครูไปที่ห้องประชุมเดี๋ยวนี้เลย แล้วอยู่โรงเรียนเดียวกันมาทะเลาะกันแบบนี้น่าอายไหมเนี่ย ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามครูมา
นี่มันใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะ พวกเธอ ควรที่จะรักกันแล้วก็สามัคคีกัน แล้วก็ควรที่จะช่วยกัน ผลักดันให้งานที่สำคัญเนี่ย สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ใช่มานั่งทะเลาะกันอย่างนี้